พี่น้องคลิป3ได้บัดนี้ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้ว หาเห็ดต่อพี่น้อง คลิปที่3มาลุ้นมา นี่เอาได้สองดอก เอาดิ ว้าว มาเด้อมื้อนี้พี่น้องเออคลิปที่3แล้วได้นี่ คลิปที่3ของวันที่20กันยายน2566กินข้าวได้สองคลิปมื้อเช้านี้ได้สองกระตาบัดนี้มาคลิปที่3ไปลุยลุยต่ออย่างสวยเลย หน้าเล
ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียว นั่น มาดูซิสวยๆนี่ สวยไหม สวยมาก
สวยมากเลย
สวยที่สุด
สวยอวบมาก
สวยๆสามดอกสวยๆเลย จึบ จึบ
เห็ดดิน
เป็นตะมานอยู่คลิปนี้ก็ได้ฮะ ถึกแตนโตดแล้วพี่น้องเอ้ยย่างเจ็บ ตรงนี้สี่ดอกค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกแรก ที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ สี่ดอก สองดอก งามๆเลย ก่อแดง ขี้ปาก โอ้โสงพอดี ขี้ปากหอย ดอกน้อยนะสมบูรณ์อยู่ นั่นดิ อย่างงามเลย หนึ่งดอก ยังงามเลย นี่พี่น้อง ดูเห็ดนี่ภาค 3 ของวันนี้ นี่ครึ่งกะต่าแล้ว นี่ โอ้ สองดอกนี้เขาบ่เห็น ยายเห็น สวย งาม เห็ดหาดน้อย